สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วของน้องมุนิน ที่คุณพี่พยาบาลจะสอนป๊าป๊ากับหม่าม้าอาบน้ำให้น้องมุนิน ในขั้นต้นเราจะวางน้องไว้ก่อน แล้วก็ไปผสมน้ำ น้ำก็จะใช้เป็นน้ำอุ่น อุณหภูมิที่ 37-40 องศา การอาบน้ำก็จะอาบได้ 2 เวลาต่อ 1 วัน ในช่วงเช้าก็จะเป็นเวลา 8-9 นาฬิกา ส่วนช่วงเย็นจะเป็นบ่าย2ถึง3โมง หรือจะอาบเย็นครั้งเดียวก็ได้ สัก 2 เดือนค่อยอาบวันละ 2 ครั้ง จะสระทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ ในเด็กทารกไม่ให้ใช้แป้งฝุ่นเลยนะครับ เพราะอาจจะทำให้น้องแพ้ได้ เราอาจจะใช้โลชั่นแป้งหรือโลชั่นสำหรับเด็กก็ใช้ได้นะ Baby Oil เราจะใช้ผสมกับน้ำอาบประมาณ 2-3 หยด ในขั้นต้นเราใช้มือข้างที่ไม่ถนัดประคองศีรษะน้องขึ้นมา ใช้นิ้วปิดบริเวณหูทั้งสอง โดยใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าหูปิดได้เลยนะ น้องเขาไม่เจ็บมืออีกข้างซ้อนกัน แล้วก็หนีบเข้าข้างลำตัว ใช้มืออีกข้างสระผมแบบนี้ได้เลย เวลาอาบน้ำน้องจะร้องเยอะเป็นปกติ จากนั้นก็ถอดเสื้อผ้าของน้องออกให้หมด เหลือแค่แพมเพิร์สก็พอ ที่เห็นปิดสำลีน้องไว้ที่ข้อมือ วันนี้น้องมุนินเพิ่งให้วัคซีนวัณโรคมา แล้วก็เจาะเลือดไปตรวจอีกด้วย คุณพยาบาลบอกว่าน้องเลือดหนืดมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะน้องกินนมได้น้อยเพราะคุณแม่ยังไม่มีน้ำนมให้นั่นเอง ในการห่อตัวให้เราเอาแขนข้างที่จะห่อเขาลงข้างหนึ่ง ตอนนี้เราจะเริ่มพับจากข้างขวาให้น้อง จากนั้นเรากดแขนให้น้องชิดลำตัวลงก่อน แล้วดึงผ้าขึ้น พับผ้าเข้ามาหนีบข้างลำตัว แล้วใช้แขนซ้ายน้องกดปลายผ้าไว้ แล้วก็ดึงพับข้ามไปอีกฝั่งให้กระชับ แล้วพับอ้อมเข้าไปด้านหลัง เมื่อห่อตัวเสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มด้วยการสระผมให้น้องก่อน ก่อนที่จะอาบน้ำเราควรทำการปิดแอร์ปิดพัดลมก่อน น้องจะได้ไม่หนาวนะ เรามาเริ่มกันเลย ในขั้นแรกให้ใช้ฟองน้ำจุ่มน้ำหมาดๆแล้วลองเช็ดที่หน้าน้องก่อน ถ้าไม่ใช้ฟองน้ำเราจะใช้เป็นผ้าขนหนูผืนเล็กก็ได้นะ ค่อยๆลูบผม แบบนี้ช้าๆ หรือถ้าชำนาญแล้วจะลูบแบบเร็วๆเลยก็ได้นะ ตอนนี้น้องดิ้นจนผ้าหลุดแล้ว ต้องห่อผ้าใหม่ มุนินดิ้นเก่งมาก แล้วก็ร้องเก่งมากด้วย ขั้นแรกก็อย่างที่บอก ให้ใช้ฟองน้ำเช็ดที่ผมเขา แล้วกดแชมพูแค่ทีเดียวก็พอนะ แล้วก็สระผมได้เลย น้องจะร้องดังมากๆ ก็ร้องเป็นปกตินะ หลังจากที่ฟอกแชมพูเสร็จก็ล้างออกได้เลย
ใช่อย่างนั้นเลย หน่อย เวลาอาบน้ำร้อง
หลังสระแล้วเช็ดให้แห้ง แล้วค่อยอาบน้ำต่อนะครับ ก็ค่อยๆซับผมน้องนะ ถ้าน้องร้องมากให้มาดูที่แพมเพิร์ส เพราะบางทีน้องอาจจะอึและอาจจะมีฉี่ เพราะโดนน้ำและไม่สบายตัวก็จะทำให้ร้องไห้ได้ จากนั้นก็เคลียร์ก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำต่อนะ เสร็จแล้วก็อุ้มน้องแบบเดิมแบบที่สอนตอนแรก ประคองศีรษะ ปิดใบหู ใช้มือข้างหนึ่งประคองไว้ และใช้มืออีกข้างอาบน้ำให้เขาแบบนี้นะ เมื่ออาบน้ำข้างหน้าเสร็จก็จะอาบด้านหลังต่อ ใช้มือข้างนี้ประคองเข้ารักแร้แบบนี้ หัวแม่มือและนิ้วชี้ล็อกไว้แบบนี้ แล้วก็โน้มตัวน้องมาด้านหน้า จากนั้นก็อาบให้ด้านหลังแบบนี้ พออาบด้านหลังเสร็จ แล้วก็พลิกมาด้านหน้า แล้วก็อาบด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ใช้แชมพูแบบเดียวกันได้เลยนะ เพราะเขาใช้อาบสระทาถูทาถูได้ในขวดเดียวกันเลย ตอนอาบน้ำให้น้อง เราจะใช้มือหรือฟองน้ำก็ได้ตามถนัดเลย ซอกคอ รักแร้ ข้อพับ จุดอับ ก็ฟอกได้เลย ถ้าเราฟอกที่มือ ให้ล้างมือน้องออกก่อนนะ เดี๋ยวน้องจะใช้ไปป้ายตา หรือป้ายปากเอาได้ พอพลิกปุ๊บก็หยุดร้องปั๊บเลย ท่าทางน้องจะชอบท่าคว่ำมากกว่า เพราะเขารู้สึกปลอดภัยเหมือนตอนที่อยู่ในท้องคุณแม่ แล้วก็ฟอกสบู่ด้านหลังด้วย จากนั้นก็พลิกมาด้านหน้า เก็บงานอีกรอบนึง เคลียร์ฟองให้เรียบร้อย ถึงเวลาชุบแป้งทอด รีบเช็ดตัวให้แห้งได้แล้ว เพราะน้องจะหนาวแล้วร้องไม่หยุด ขั้นตอนต่อไป การเช็ดตา ให้ใช้สำลีชุบน้ำเกลือ 0.9% หรือน้ำต้มสุกก็ได้นะ นำสำลีมาบีบหมาด เราจะไม่จับตรงกลางบริเวณที่จะเช็ดตาน้อง แล้วก็เช็ดจากหัวตาไปหางตานะ คุณพ่อคุณแม่ เราใช้3นิ้วล็อกศีรษะน้องไว้แบบนี้ จับสำลีแล้วก็เช็ดปื้ดไปแบบนี้เลย จากนั้นประคองศีรษะและเช็ดจมูกน้องเล็กน้อย ถ้ามีน้ำมูกใช้คัตเติ้ลบัดขนาดเล็ก น้องจะได้ไม่เจ็บจมูก แล้วก็เช็ดตามซอกหู ไม่ต้องแหย่เข้าไปลึก แค่ตามซอกก็พอแล้ว ต่อไปก็เช็ดลิ้น จะใช้ไม้สำเร็จรูป หรือซับแบบนี้ก็ได้ โดยน้ำต้มสุกเหมือนกัน พันนิ้วแบบนี้ ที่แก้มก็เช็ดได้นะ เมื่อน้องทานนมจะมีคราบนมขาวๆเกาะที่ลิ้น ถ้าเราไม่เช็ดลิ้น มันจะเกาะตัวเป็นฝ้าหนาๆ แล้วก็ทำให้น้องเจ็บลิ้น ไม่อยากดูดนม จะรู้ได้ไงว่าเกลี้ยงเหรอ ก็ดูเอาใช้ตาเนี่ยแหละดู เช็ดไปที่กลางลิ้น อย่าลึกมาก เดี๋ยวน้องจะออกออกมาได้ ทุกอย่างให้ใช้น้ำเกลือหรือน้ำต้มสุกได้ ยกเว้นสะดือที่ต้องใช้แอลกอฮอล์ 70% เท่านั้น การเช็ดสะดือให้ใช้แอลกอฮอล์ 70% สายสะดือที่ติดมาจะหลุดประมาณ 7-14 วันโดยประมาณ โดยจะค่อยๆแห้งแล้วก็หลุดไป ถ้าสะดือหลุดแล้ว แต่ตรงแผลยังไม่แห้ง คุณพ่อคุณแม่ก็ยังต้องเช็ดอยู่นะ เช็ดรอบๆโคนสะดือได้เลย เขาจะไม่แสบ จะแค่เย็นๆ แหย่เข้าไปได้เลย เช็ดให้ถึงโคนสะดือ ถ้าในระหว่างวันโคนสะดือหรือตาแฉะ เราก็สามารถเช็ดได้เลย
โอเค
โอเค มุนิน
เช็ดเสร็จเรียบร้อย ก็มาแต่งตัวต่อกันได้เลย เด็กบางคนก็จะร้องไห้ แล้วมีน้ำตา แต่บางคนไม่มีก็ไม่ผิดนะ
โอเค เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วอุ่นๆแล้วอุ่นๆแล้ว
พออาบน้ำเสร็จแล้วน้องน่าจะใช้พลังงานไปเยอะ จากนั้นก็ต้องหิวแน่นอน เดี๋ยวเราจะฝากให้พี่พยาบาลป้อนนมน้องก่อนไปส่งที่ห้อง เพราะคุณแม่ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนมเลย ให้ครูช่วยสอนห่อตัวอีกรอบแล้วกัน
แนบแขนข้างลงตัวพับผ้ามาอีกฝั่งหนึ่งดึงตึง
อ่าค่ะ
อันนี้ก็พาดแขนทับผ้าไว้
ค่ะ
รอจังหวะเอาแขนลงเขาเกรงไว้ก็ไม่ต้องฝืน
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็ดึงตึง
เอา
แขนหัวจับมุมยกชายขึ้น
อืม อืม
จับ ทับไปข้างหลัง นะคะ อันนี้เราจับพับขึ้นอย่างนี้ก็ได้หรือว่า
จะมัดก็ได้
พันได้ค่ะ เพราะว่าเขาดิ้นแรงแป๊บเดียวผ้าก็จะหลุด
เล่นเก่งมาก
ใช
ทำแบบนี้เลยไม่หลุดดี
่ <laughs>
ห่อตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวฝากพี่พยาบาลเขาให้นมก่อน แล้วค่อยไปส่งที่ห้อง บายบาย คุณพ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ